พี่น้อง โอ้ย มา โอ้ยทำหน่อยตัวไม่ค่อยได้ใหญ่มากเท่าไหร่ ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีครับเมื่อวานฝนตกครับผมตอนเย็นแล้วก็เราไม่ได้มาดูรอบ2 วันละเดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะมีปลาเข้าปะครับผมอากาศดีครับเช้าวันนี้ครับผมฝนตกครับผมเดี๋ยวมาลุ้นมายามกันว่าสิหมานปะครับผมวันนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมาดูรอบกัน มีปลาเข่าได้ในหลังนี่ มีห้อยดินครับผมแล้วก็มีรอยตำนั่น มีรอยดินแล้วก็มีรอยตำ ดีอ่ะ เมื่อวานไม่ได้มาดู นั่นนั่นนั่นแน่ เห็นแล้วตัวหนึ่งผมพี่น้องนี่เขาจะโตกันโอ้ย ตัวงามๆครับผม ตัวไม่ค่อยได้ใหญ่มากเท่าไหร่ หนีเข้ามาอุ้ย สองตัว งามๆครับผม ใช้ได้ครับ แต่เราจะเอาแค่ตัวเดียวครับผมพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่ ตัวน้อยครับเอาครับผม งามครับผมโอเคครับ นะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูหลังนี้กัน มีปลาเขา มีห้อยโดดกระแทกต่ำอยู่ครับผมนี่ รอยกระทุ้งต่ำอยู่นะครับ ตัวเงี้ยปันใด รอยต่ำอยู่ อุ้ยตัวบ่ใหญ่วะ บ่ใหญ่ปันใดพี่น้อง ถือว่าได้ตัวนึง ก็ถือว่าใช้ได้แหละครับผม โอ้ยทำหน่อยเป็นหน่อยนี่ โลปลายครับผม ตัวใหญ่อีกแล้ว แต้มสองมาแล้วครับผม เมื่อกี้ก็ตัวเฮียเข้าไปขาดไปตัวหนึ่ง ถือว่าหมานอยู่ครับผมมาแล้วครับผมเรื่อยๆครับ มันก็ใหญ่ครับประมาณโล แต้มสองมาแล้ว เอามาพี่น้องหลังนี้ก็เป็นทั้งสี่เนาะอยู่เนาะ ห้อยดึงเสียกตึงไปไม่เอียงเข่ากันแน่ครับผม เบิ่งว่าใส่ก้นรอบพี่นะ ดึงเสียกตึงไป มันเป็นปลาให้มันอย่างไรพี่น้อง โอ้ย โอ้ยเฉพาะมันสม มันดึงไปอยู่หรอพี่น้อง โอ้ย มาแล้ว เราบอกว่าเราจะได้บ่มื้อนี้ ของใหญ่ แกะเสียกกัน โอ้ บ่ได้พี่น้อง เอาทั้งไม้นี่ละ นะ โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โห มาแล้ว 2 โล ตัวใหญ่ผมพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวออกกันครับผม แต้มสามเลยในปลา ใหญ่ๆ ครับผม เอา พูดนะ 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 รอบห่างๆ พาหมาน เข้าแต่หมู่บ้านนี่นี่ แสดงว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ปลาบ่ค่อยเข้าปานใด มันช่วงฝนบ่ตกปลาคือเข้าดีแท้ ฝนตกแล้วปลาก็บ่เข้าอะ สองแท้หนักๆ พี่น้อง เข้าแต่หมู่บ้านแท้ โอ้โห สอง คิดว่าอาจจะประมาณนี้ ปุ๊บ สามแต้มแล้วพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง แม่นอีหยังเข้าดอก ฮอยเปิดๆ ฮอยต่ำๆ มันปลา นี่มันหยัง ฮอยต่ำๆ หญ้าแตกๆ มันยังอยู่อยู่บ่ โอ้โห อยู่พี่น้อง ยังอยู่ครับ ตัว โอ้โห ตัวใหญ่ครับผม แต้มที่ โอ้ย มาอีกแล้ว แต้มที่สี่ครับ หมดแล้วหลังสุดท้ายเรา สี่แต้มพี่น้อง ใหญ่ๆ เหมือนเดิม ประมาณนี้ครับผม เทียบตัวกัน ตัวนั้น เอาพี่น้อง ประมาณนี้ เดี๋ยวไปทางปลาอีกบ้างนะครับผม บัดนี้ สี่แต้มครับผม มันๆ ครับ มาพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้ว ก็จะมาชั่งปลากัน ก็ได้มาทั้งหมดสี่ตัวครับผม เดี๋ยวดูตัวใหญ่ตัวนี้ 2 โลไหม โอ้โห จริงด้วยครับผม ปลาตัวนี้ 2 กิโลนะครับ ถือว่าใหญ่ เนี่ย ปลารวมๆ ของเราครับผม มาดูตัวที่สอง อันนี้ปลาตัวผู้ครับ ดูละ ไหลเมือก ประมาณโล 6 ครับผม โล 7 ประมาณนี้ ส่วนเจ้านี่ล่ะ อันนี้ก็โล 3 โล 3 เจ้านี่ล่ะ มันก็ 1 โลครับผม โล 1 พอดี และนี่ก็คือผลงานของเราครับผม เช้านี้ครับ มันๆ คือเก่าครับผม